เมนูง่ายๆวันนี้
ข้าวหน้าหมูสไลด์พันเห็ดเข็มทอง
หอมเนยมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาใส่ น้ำซุกี้ยากิไป แล้วก็ใส่ มิรินเล็กน้อย ต้องชิมนะ ว่าหวานไปไหมอ่ะ เข้มข้น เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าน้อย เอาไป นี่ เหมือนเดิมนะครับเคล็ดลับของเราในการหุงข้าวญี่ปุ่นให้เม็ดร่วนสวยโดยที่ไม่แฉะไม่เหลวจนเกินไปคือเราไม่ได้แช่ครับซาวน้ำ2รอบแล้วก็ใช้น้ำแค่ประมาณครึ่งเล็บพอ นุ่ม หอม น่ากินแล้วก็พอเวลาเราราดพวกน้ำแกงหรือว่าพวกข้าวด้งลงไปเนี่ย ข้าวก็จะซึมซับน้ำซุปอีกทีหนึ่งทำให้ข้าวเม็ดพองขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยคือเทคนิคของเรา ใส่งาเล็กน้อยไป ราดไข่ หอมมาก ไหนขอลองเพียวๆแบบไม่มีน้ำจิ้มหน่อย ซึมข้าวแล้วนะครับนี่สวยมากเลย หอม หวานหอมมันเค็มๆเนาะแต่ไม่เค็มมาก โอ้แบบ เคยทำกินแล้วแบบไม่ราดไข่อะไม่ราดไข่จะเข้มแต่ว่าพอราดไข่แล้วมันจะแบบนัวๆนุ่มๆเนาะ เป็นคลิปเก่ามากในช่อง คือตอนนี้แบบกลิ่นเนยอบอวลเข้าไปในปากเรียบร้อยแล้วแล้วแบบหอมมาก ที่เด็ด Original อร่อย <coughs> เป็นแบบเมนูเริ่มสำหรับคนกินผักอะนะ เพราะจริงๆเราเคยทำเมนูเนี้ยตอนเข้ามาบ้านหลังนี้ใหม่ๆเมื่อปีที่แล้วใช่ปะแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ราดไข่ก็คือเป็นหมูสามชั้น ก็เป็นสันคอหมูเนี่ยแหละ ก็เป็นสันคอหมูสไลด์แล้วก็พันด้วยเห็ดเข็มทองแล้วก็ซอสซุกิยากิ แต่รอบเนี้ยคือแบบมีราดไข่ด้วยมันก็จะแบบนัวๆนุ่มๆแบบไม่ได้หนักซุกิยากิมาก เคี้ยวเพลิน เชิญ ขอลองเพียวๆนะแบบไม่คลุกเคล้าไม่มีข้าวไม่มีอะไร เข้มข้น เข้ากันด้วย อืม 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 จริงๆมันมีสูตรทำเยอะมากนะแต่ว่าที่เราเห็นบ่อยๆคือ2สูตรอย่าง อ่ะ สูตรหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นใส่เนยใส่หัวหอมใส่ต้นหอมซอยอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแล้วก็หมูที่พันเห็ดเข็มทองเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็นำไปจี่ใส่น้ำซุกี้ยากิจบ แค่นี้แล้วก็กินกับตัวเนี้ยจะอร่อยมากเพราะตัวเนี้ยออกไปทางหวานแล้วก็กินกับหน้าด้งที่มีความเค็มๆนัวๆอูมามิอะไรเงี้ยแต่ ถ้าอย่างสูตรเราเนี่ยคือแบบสูตรที่น้ำจิ้มซุกี้จะไม่ได้ทำงาน 100% เนาะก็คือแบบว่าใส่มิรินเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ไข่เนาะ มันก็จะแบบซับความเค็มแล้วก็เราเติมน้ำเปล่าเพิ่มไปอีกเล็กน้อยทำให้แบบรสชาติมันไม่ได้แบบ เค็มบาดคอเข้าใจป่ะแบบว่า มันกลมกล่อมแล้วจนแบบตัวเนี้ยไม่จำเป็นเลย แล้วแต่สูตรแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าสูตรแรกที่เคยทำไม่รู้ว่าคลิปยังอยู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคลิปเก่าตอนทำช่องแรกๆเลย นะ รวมๆอร่อยครับแล้วถ้าชอบก็แชร์แล้วกันเมนูนี้ทำง่ายมาก